สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันแล้วนะครับกับช่องอร่อยพุงนะครับ อร่อยพุงออนเสือนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูง่ายๆบ้านๆกันนะครับ เมนูนี้เรียกว่าไก่ใต้น้ำนะครับผมก็เราซื้อไก่เหนียวมานะครับ ครึ่งซี่มีเครื่องในด้วยนะมีไข่อ่อนแล้วก็มีไตนะครับ แล้วก็ส่วนผสมวัตถุดิบนะครับก็จะมีพวกพริกแห้งนะครับหอม หอมแดงกระเทียมนะครับเป็นของไทยนะครับพริกไทยอ่อนนะครับ พริกจินดาพริกขี้หนูสวน ใบมะกรูดขมิ้นชันมะเขือพวง ข่าอ่อนนะครับรากผักชี ใบ ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยนะครับ โหระพาต้นหอมผักชี ตะไคร้แล้วก็ ใบ กะเพรานะครับผม ใช้พริกไทยเม็ด พริกไทยแบบ พริกไทยขาวด้วยนะครับเกลือนะ ก็ ซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็ซุปไก่ก้อนสักหนึ่งก้อนนะครับ อันนี้คือ สูตรของเรานะครับอาจจะแบบอาจจะไม่เหมือนสูตรคนอื่นเพราะว่า อันนี้เป็นการคือเราใส่เพิ่มไปเองนะครับแบบเหมือนเราอยากได้สมุนไพรเยอะๆเราก็ใส่ใส่ไปนะครับไม่ได้ไม่ได้อิงสูตรดั้งเดิมนะครับแต่ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนสูตรแต่ถ้าใครแบบว่าชอบทานสมุนไพรเออก็น่าจะชอบแบบเรานะครับชอบแบบผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกันก่อนดีกว่านะครับไก่ใต้น้ำก็ง่ายๆเลยนี่เราไปซื้อแบบ หม้อนึ่งมานะครับมาใหม่เอาไว้หุงข้าวเหนียวกับเอาไว้ทำไก่ใต้น้ำนี่แหละครับ ที่ทำพริกแกงก็ง่ายๆเลยนะครับก็ ใช้ กระเทียมหอมแดงนะครับ สักประมาณ หอมแดงสักหนึ่งกรัมนะครับ ตำเบาๆก่อนนะครับจะได้ไม่กระเด็นเนาะ เวลาตำพริกแกงนะครับตำทีละอย่างนะครับมันจะได้ตำง่ายเนาะ ถ้าใส่เยอะๆเนี่ยมันจะไม่ละเอียดนะครับ แต่พริกแกงของที่เราจะทำไก่ใต้น้ำเนี่ยไม่ต้องให้มันละเอียดเกินนะครับผมให้มันแค่ให้มีกากด้วยนะครับเราก็เก็บหอมแดงไว้ส่วนหนึ่งนะครับเอาไว้ โรยใน ในหม้อนะครับผมเวลาที่เราทำ ใต้น้ำเนาะ เอาใส่ไว้กับพริกตัวนี้นะครับพริกตัวนี้เราก็จะไม่ได้ตำนะครับเราก็จะใส่ไปเลยกระเทียมนะครับประมาณหนึ่งกำมือนะครับ ขออนุญาตนะครับร่วง นี่นะครับ แล้วก็ใส่เกลือนะครับ เราใช้เกลือเม็ดหรือเกลือป่นก็ได้นะครับผม ใส่เกลือไปประมาณปลายช้อนนะครับ อืม ไม่ต้องเยอะมากครับผม เพราะเดี๋ยวเราจะมี เอ่อ น้ำมันหอยด้วยนะครับ กับตัวซุปไก่ก้อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน ข่านะครับ ข่าเนี่ยเราจะตำไปด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เราจะหั่น แล้วก็ใส่ไปในหม้อนะครับผม ตัวที่ตำๆเนี่ยเราก็ฝานบางๆนิดนึงนะครับ มันจะได้ตำง่ายรากผักชีนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปนะครับผม แล้วก็ตะไคร้นะครับ ตะไคร้เราหั่นไปด้วยเอาเฉพาะตรงหัวนะครับ เพราะมันจะได้กลิ่นหอมนะ เหมือนกันซอยบางๆนะครับ เราใช้ตะไคร้สักสามหัวก็พอนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเข้ามาดูคลิปที่เราทำไก่สมุนไพรหม้อหุงข้าวแล้วนะครับ เครื่องแกง เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกันเนาะ ก็ใช้สูตรคล้ายๆกัน แต่ว่าเวลาทำเนี่ยเราก็จะเอาเนี้ยใส่หม้อนึ่งนะครับ เอาไปตั้งไฟ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำใส่ในกะละมังสแตนเลสนะครับ แล้วก็ยกปิดนี่นะ พอน้ำมันเริ่มร้อนควันมันเริ่มขึ้นเนี่ย เราก็เปลี่ยนน้ำเอาน้ำออก แล้วก็ใส่น้ำใหม่ ทำสักประมาณสามน้ำนะครับ ถ้าเป็นไก่เหนียว ไก่เหนียวไก่บ้านอะไรเงี้ยทำสักสามน้ำนะครับ ถ้าเป็นไก่ที่แบบว่าไก่พันเนื้อนะครับ สักหนึ่งถึงสองน้ำก็ทานได้ละ แต่ถ้าไม่มีไก่เหนียวถ้ามีไก่บ้านจะยิ่งอร่อยกว่านี้นะครับ โอเค แล้วก็เราก็ลงพริกนะครับ พริกนี่วันนี้เราใช้พริกขี้หนู แห้งนะครับ ใส่ไปเลยตามความชอบเผ็ด เราไม่ได้เอาก้านออกนะครับ เพราะว่าก้านพริกเนี่ยจะช่วยเรื่องช่วยล้างไตด้วยนะครับ คุณสมบัติ หลายคนถามมาว่าทำไมเวลาเราตำพริกแกงบางทีเราไม่เห็นเอาก้านออกเลยอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะเผ็ดหน่อยนะครับ ใส่เยอะๆ ใครชอบเผ็ดชอบร้อนแรงใส่ไปเลย พริกเนี่ยต้องถึงนะครับ คลิปนี้เราจะลากยาวไปเลยนะครับ อาจจะแบบว่า ใช้เวลาตำพริกแกงนิดหน่อย แต่ว่า ก็ ลองดูไปแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าก็ทำได้หมดนะครับ เมนูนี้ทำง่ายๆ อ่าแล้วก็นี่นะครับ ขมิ้นชันนะครับ ใส่ไปสักหนึ่งแง่ง นะครับผม แล้วก็ ซุปไก่หนึ่งก้อนนะครับ เพื่อความนัว ใส่ไปเลยตอนตำ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วแบบ เอ่อ รสชาติมันก็ค่อนข้าง โอเคแล้วนะครับ เข้มข้นแล้ว แต่นี้เราใส่ ใส่ไปมันจะได้ยิ่งเข้มข้นเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เม็ดพริกไทยขาวนะครับ สักหนึ่งครึ่งช้อนชาครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไปเลย ใครชอบมากก็ใส่มากนะครับอันนี้ หอมพวกนี้มันจะเพิ่มความหอมนะครับ ให้กับไก่ใต้น้ำเรา เมนูไก่ใต้น้ำเนี่ยเป็นเมนูที่ที่บ้านชอบทานกันมากนะครับ เมื่อก่อนจะทำบ่อยมากตอนสมัยอยู่ ที่บ้านที่บ้านนอกนะครับ เวลามี กินเลี้ยงหรืออะไรเงี้ยโอ้เป็นเมนูที่ต้องมีนะครับประจำบ้านเลย ขาดไม่ได้นะกับแกล้มชั้นยอด โอเคเราตำประมาณนี้ก็พอนะครับ ไม่ได้ให้มันละเอียดมากนะ ขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ เราก็ เอาไก่นะครับ ใส่ลงไปในนี้เลย เดี๋ยวเรา ปึ๊บ มีไข่อ่อนแล้วก็ไข่เกือบไปนิดนึงนะครับ ไตเราก็ซอยนิดนึงนะฮะ มัน ชิ้นใหญ่เกิน เรียบร้อยแล้ว เอาเครื่องแกงใส่ไปนะครับ รับรองว่า แซ่บนะครับ อันนี้ก็ข่านะครับ ข่าอ่อน ซอยนะครับ ซอยเป็นชิ้นๆ แล้วก็โยนใส่ลงไปนะครับ มะเขือพวงนะครับ เด็ดใส่ไปเลย ไม่มีไม่ต้องใส่นะครับ มะเขือพวง ใบมะกรูดนะครับ ฉีกใส่ไปเลยนะครับ อืม ยีๆไปนะครับผม แล้วก็ตะไคร้เมื่อกี้เราเหลือไว้หัวหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้เราจะหั่น ใส่นะครับตะไคร้ นี่นะครับหอมแดงใส่ไปเลย พริกชี้ฟ้าอ่าพริกชี้แดงอ่าพริกพริกขี้หนูจินดานะครับพริกแดงเนี่ยนะครับจะใส่ไปเลยหรือว่าจะหั่นหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับใส่ไปเลยเป็นลูกโดดนะครับ อันนี้ เป็นพริกไทยอ่อนนะครับยีใส่ไปเลยนะครับ ยิ่งใส่หอมมากเป็นพริกไทยอ่อนเนี่ยเวลา ที่มันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ก็พอนะฮะ ส่วนผักพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะยังไม่ใส่นะครับเราจะใส่ตอนที่เรา มันสุกแล้วนะครับเราก็จะใส่ข้างหน้าแล้วก็คนๆก่อนที่เราจะตักเสิร์ฟ นะครับผมตอนนี้เราก็ มีเม็ดพริกไทยดำนะครับใส่ไปด้วยนิดหน่อย เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ น้ำมันหอยนะครับ หนึ่ง ใส่น้ำมันหอยไปสองช้อนนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ น้ำเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำล้างครกนะครับเราจะใส่ไม่เยอะ นิดหน่อยนะครับผม เพื่อที่ว่าไม่ให้ก้นมัน แห้งเกินไปนะครับเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทำไก่ใต้น้ำก้นมันจะได้ไม่ไหม้เนาะ แต่ปกติมันก็ไม่ไหม้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาไป เอาไปทำนะครับมันก็จะ น้ำน้ำจากไอน้ำเนี่ยมันก็จะหยดลงนะครับ อันนี้เป็นน้ำล้างโคกล้างแบบพริกนะเราเสียดาย ก็ใส่ไป ปึ๊บ นี่นะครับผม สุดท้ายก็ คนให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปตั้ง ตั้งไฟนะครับผม นี่นะครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับสีสันก็ดีด้วยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ตั้งไฟทำ กันดีกว่าครับ นี่นะครับเรามาตั้งไฟนะครับผม แล้วก็เอาน้ำนะครับใส่ชาม อันนี้ไว้แล้วก็มาปิดไว้นะครับข้างบน ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ เดี๋ยวพอน้ำน้ำตรงนี้นะครับผมมันเริ่มร้อนแล้วก็มีไอร้อนขึ้นนะครับ เป็นฟองขึ้น เราก็จะเปลี่ยนน้ำนะครับ แล้วก็ พอเปลี่ยนตักเอาน้ำเดิมออกนะครับ ใส่น้ำใหม่เข้าไปทำแบบนี้นะครับ ให้น้ำมันร้อนสามน้ำนะครับ แล้วเราก็จะได้ข้างในมันก็จะสุกนะ ก็จะกลายเป็นไก่ใต้น้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ มันครบสามน้ำแล้วนะครับ นี่นะครับ เรามาให้ดูว่าประมาณนี้นะครับ มีฟองฟองฟองเริ่มขึ้นนี่คือน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนน้ำเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำแล้วเราก็จะเติมน้ำนะครับ ขออนุญาตนะครับ ทิ้งนี่นะครับ เห็นก้นหม้อไหมครับ มันจะเป็นน้ำไอน้ำเนี่ยมันจะหยดลงนะครับ เห็นข้างในไหมครับ โอเค แล้วเราก็นี่นะครับ น้ำที่หนึ่ง เติมน้ำลงไปนะครับ เหมือนเดิม นะครับ ทำอย่างนี้นะครับ สามน้ำแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ครบสามน้ำแล้วนะฮะ เราก็ใส่พวก ผักลงไปเลย ผักชี ผักชีฝรั่ง ต้นหอมนะครับ ใบกะเพรา ใบ โหระพานะครับ แล้วก็คนนะ นี่นะครับ อืม กลิ่นหอมเย้ายวนมาก แซ่บหลายๆนะครับ เมื่อกี้เราชิมแล้ว เราชิมน้ำ เดี๋ยวชิม เนื้อมันให้ดูนะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับผม อืม อร่อย แซ่บมากนะครับ ถ้าใครบอกว่ามันไม่เผ็ดนะครับ มันจะมีพริกลูกโดดกับพริกที่เราใส่ไปอยู่ จับกัดได้เลยนะครับผม โอเค วันนี้ ล่ำลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปไก่ใต้น้ำนะครับ ถ้าใคร จะทำก็ลองดูนะครับ ถ้าไก่แก่มากๆเนี่ย ทำสักสี่ห้าน้ำก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่าถ้าแบบว่าเหมือนไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเคี้ยวมากนะครับผม วันนี้ก็ต้องล่ำลาไปก่อน ใครชอบถูกใจเมนูนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ